ป่วยใช่ไหมฮะ คนป่วยมากขึ้น ได้เงิน
ใช่
เข้าใจไหม
ครับ
คนทะเลาะมากขึ้นทนาย
ทนายได้เงิน
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
ทีนี้องค์กรพวกนี้มันมาจากอะไร ทีนี้ทำไมคนจึงป่วยมากขึ้น การแพทย์นี่มันล้มเหลวมา100 กว่าปีแล้วครับ เพราะประเทศมหาอำนาจมันคุม คนต้องการให้ป่วยเนี่ยเพราะอะไรทำยังไงให้เขาป่วย
ทำยังไงไม่ให้ป่วย
ต้องส่วนประกอบของมนุษย์เราสิอาหารครับ
<laughs>
อาหารแต่ก่อนในพวกเราเนี่ยปู่ย่าตาทวดเราเคยเป็นเบาหวานเต็มมากอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นครับไม่เป็นเบาหวานไดอะเบติกไม่มีเป็นเลย
มะเร็งเป็นมากอย่างนี้ไหม อาหารมันเอาอาหารเนี่ยครับ
เอามาฆ่า
เข้าใจไหมครับคือพยายาม เนี่ยตามห้างสรรพสินค้าหลายแม้แต่น้ำมันทุกวันนี้เรากินได้ที่ไหนน้ำมันที่ไม่ขายตามตลาดเนี่ยครับ กินได้ที่ไหน นี่ในขนมอบกรอบทั้งหลายเนี่ยมันทั้งนั้นครับสารพิษทั้งหมดเลย อาหารแล้วทีนี้ยาที่ผิดขึ้นมานี่ไม่มียารักษา เข้าใจไหมครับ
ครับ
มาคนไหนบอกว่ายารักษามาเถียงกับผมนี่ มาเจอกัน
<laughs>
มาเจอกันเลย ไม่ใช่ครับตำราแพทย์นี่นะก็เขียนผิดเขียนหลอก
อืม
ถามว่า คุณได้เรียนต้นเหตุไหมแล้วคุณได้แก้ต้นเหตุไหม พอเป็นเบาหวานความดันกินยาจนตายใช่ไหมเขาบอกใช่ไหม
ครับใช่ใช่
แล้วก็จะบอกว่าแกรักษาบ้าอะไรเลยมันระงับจนตาย
ครับครับ
เข้าใจไหม
กิน
เพียง
และ
ยาทิ้ง
ระงับเพียงระงับเฉย
พอกินยาพวกนั้นแล้วโรคตามหลังมาเยอะแยะไปเข้าใจไหมฮะ
ครับ
ว่ามันตายอีกกินเยอะมาก
นี่แหละ องค์การอาหารและยากูจะผิดอาหารแบบไหนก็แล้วแต่ให้มากๆเนี่ย ให้มึงกินแล้วติดใจมึงกินได้ทั้งวันเห็นไหมเด็กทุกวันนี้ผ่านเซเว่นได้ที่ไหน อย่าว่าแต่เด็กและผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน
ครับ
กินได้ทั้งวัน เห็นไหม พอกินเสร็จแล้วมึงป่วย เข้าใจไหม พอป่วยแล้วยารักษาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นองค์การอาหารและยานี่ร้ายที่สุดเลยมันคุมหมดทั่วโลกเลยทุกวันนี้
ครับ ครับใช่ใช่ใช่
เห็นไหม คุมหมดทั่วโลกเลย แล้วทีนี้นะ มันทำเงินมากที่สุดแล้วทีนี้ไออาหารและยาเนี่ยมันไม่เพียงแต่ว่าคนป่วยอย่างเดียว ทะเลาะกัน
อืม
คนทะเลาะกันนี่เพราะอะไรก็เพราะอาหาร จำคำพูดคนโบราณได้ไหมว่า อยากให้หมาดุนะให้กินของหวาน อย่าว่าแต่หมาเลยคนก็เหมือนกันครับทุกวันนี้พวกกินของหวานทั้งหลายดุชะมัดเลย
ใช่
แล้วก็ไม่มีสมาธิ
ใช่
เข้าใจไหม
ใช่
นี่แหละครับทุกวันนี้นะดุฆ่ากันป่วยทั้งกายป่วยทั้งจิตอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่จะหาได้เนี่ยมีอยู่สองแนวทางเป็นหมอกับเป็นไอ้ ทนายผู้พิพากษาอัยการ เข้าใจไหม แล้วตัวนี้นะ มันเอาอะไรมารวมกันอีก พวก องค์กรที่มันหาเงินเนี่ยมากๆเนี่ย มันมีองค์กรหนึ่งมารวมกันแล้วอะไรโอเปก พลังงานครับเข้าใจไหมครับ น้ำมันนี่ยังไม่หมดครับในโลกนี่ครับแต่มันวางแผน เขาจะไม่บางประเทศยังไม่ได้ขุดขึ้นมาอย่างในรัสเซียอย่างในอเมริกาก็มียังไม่เอาขึ้นมาเลยกูจะต้องใช้ที่อื่นให้มันบกพร่องไปจนกูจึงเอามาใช้ ยังไม่หมดง่ายๆแต่มันวางแผนรวมกันเขาจะพวกนายทุนเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำหนดไว้เลย เข้าใจไหมขึ้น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 เรื่อยๆเข้าใจไหมถ้ามึงไหนลำบากมากกูทำที่เป็นรถด้วยเนี่ยแล้วกูขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมันกำหนดเลยเดี๋ยวนี้คิดดูอาหารและยามารวมกับโอเปกเรื่องน้ำมันได้ยังไง เพราะมันทุนเงินทุนมารวมด้วยกันเข้าใจไหมนี่แหละองค์กรผมจะบอกให้ นี่ร้ายที่สุดจริงๆครับนี่ผมกำลังเขียนหนังสือด้วยผมมีหลักฐานด้วยนี่ครับมีหลักฐานนะไม่ใช่ว่าที่ผมพูดไม่มีหลักฐานนะผมมีหลักฐานผมบอกว่าเดือนนั้นพศเท่านั้นอะไรเลยใครอยู่ยังไงผมมีหมด นี่เขียนพันกว่าหน้าเลยยังไม่จบครับเขียนเป็นลายมือเลยผมไม่ให้พิมพ์เพราะพิมพ์แล้วไปพิมพ์เนี่ยหนังสือที่ผมเขียนไปพิมพ์เขียนตกเขียนอะไรหมด
เดี๋ยวพิมพ์ตกอีก
ฮะ แม้แต่ภาษาไอ้นักการเมืองนี่ ภาษาอังกฤษเขาเรียก politician นักการเมืองใช่ไหมแต่มันมีภาษาอีกภาษาหนึ่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน เขาเรียก กฎหมายนะครับผมบอกให้ ถ้ากฎหมายกับธรรมะเป็นสิ่งเดียวกันเราไม่เดือดร้อน
ครับ
ธรรมะอะไรเนี่ยที่ใช้โซลาร์เซลล์ที่ผมมาเนี่ยเพราะอะไร ฮะ ไอ้พวกไอ้นิวเคลียร์พวกอะไรต่างๆอย่าเอามาเนี่ยมึงตายชิบหายหมดเลยนะครับมันหลอกขายพวกนี้เข้าใจไหมพวกไอ้นักวิทยาศาสตร์บ้าๆเนี่ยประเทศมหาอำนาจเนี่ยดูญี่ปุ่นมึงชิบหายหมดเห็นไหม เห็นไหมแล้วใครจะพาเขา นี่ผมจึงบอกว่าพวกเราเนี่ย ที่มาเนี่ยหมายถึงว่าถูกต้องแล้วเราพยายามเอาธรรมะเนี่ยพลังงานธรรมชาติธรรมะมันมีพร้อมอยู่แล้วแล้วไม่หมด แล้วเป็นพิษเป็นภัยที่ไหน
ไม่เป็น
มึงหัดทำโซลาร์เซลล์นี่ให้ชาวบ้านได้ใช้นี่ไปซื้อมา
อ๋อโซลาร์เซลล์มีปัญหานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถามไปเป็นอันตรายไหมผมบอกเป็น ระวังกระจกบาด
ก็นั่นแหละครับ
<laughs> ระวังกระจกบาด
เข้าใจไหมไอ้สิ่งธรรมชาติอย่างเงี้ยทำไมพวกนักไอ้วิทยาศาสตร์ทั้งหลายทำไมไม่ทำอ่ะ แม้พอไปเรียนต่างประเทศขึ้นมาเก่งกูเป็นนักวิชาการธรรมะกับธรรมชาติเนี่ยกฎหมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหรอกครับ กฎของธรรมะคือกฎหมายคือกฎหมายตรงตามที่มันต้องการความยุติธรรมใช่ไหมความยุติธรรมก็คือธรรมะนั่นแหละครับ กฎหมายเนี่ยพวกเลวทั้งหลายพยายามเลี่ยงธรรมะ ถูกไหมที่ผมพูดเนี่ย
ครับใช่ครับ
ถ้าเอาทุกอย่างมันความถูกต้องคือธรรมะมันก็จบ มันก็จบ ดูสิเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรเนี่ยยังช่วยเกษตรกรคุณไม่ต้องช่วยอะไรหรอกครับน้ำอย่างเดียว
ครับใช่
แต่มันช่วยอะไรไหมครับ คือผมนั่นทุกวันเนี่ยผมทำใจได้แล้วครับทำใจได้แล้ว คือผมพยายามเขียนเนี่ยเพราะว่า วันที่19มิถุนาเดือนหน้าเนี่ยผมก็ครบ83ปีแล้ว
ครับ
ผมไม่กลัวแล้วผมพยายามข้อมูลต่างๆที่ว่าในระหว่างที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมเอามาลงเขียนให้หมดเลย ได้125หน้าแล้วครับยังไม่จบ เนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะนี่เนี่ยผมบอกว่าอย่างที่ท่านมาเนี่ยไอ้ผมจำท่านได้ครับคล้ายครับคาแต่พอปั๊บจำชื่อได้เพราะว่าผมถามพระ แล้วก็ถามคุณป้าเนี่ย แล้วก็จำคล้ายได้คาผมก็เลยมาว่า ถูกต้องแล้วที่ว่าพยายามให้ประชาชนอย่างเงี้ยรัฐต้องช่วยแบบนี้ครับแม้แต่อาคารบ้านเรือนท่านทราบไหมครับพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยพลังงานแรงสูงเนี่ย ท่านอย่าไปอยู่ใกล้เด็ดขาดนะครับโทษทีนะครับโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากครับ เนี่ยไอ
มันเหนียวนำ
เสาไฟแรงสูงนี่ครับที่มันผ่านสถานที่ทำงานท่านอยู่แม้แต่ท่านไอเครื่องไฟแรงสูงอย่างต่างๆเครื่องพวกคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยท่านอยู่ประจำเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากครับ โดยเฉพาะเป็นมะเร็งที่สมองและไขกระดูกและปอด สูงมากครับ
ตอนนี้รวมแล้วเท่าไหร่กี่โวลต์
เนี่ย
ฮะ
น่ากลัวมาก นะฮะ
ห่างกี่เมตร
โอ้โหมันแล้วแต่แรงไฟครับแต่ทีนี้ดูขนาดเครื่องคอมพิวเตอร์ถ้าอยู่ประจำเนี่ย มันก็ยังเข้าตัวเรา ฮะ คือถ้าอยู่ประจำเนี่ย
ลองวัดแต่ละลูกที่อันนี้กี่โวลต์กี่โวลต์ลูกเก่าๆ
เราจะสังเกตทุกวันเนี่ย
ไม่
มะเร็งจึง
เอาผูกนี้เอาออกเลย
ที่ทางลดลงไม่มีเลย เนื่องจากว่าไม่ได้สอนให้ประชาชนได้รู้สาเหตุ
วัดดูก่อนเอามิเตอร์วัดดู
และแก้วิธีรักษาก็ไม่ได้รักษาเลยระงับหมด นี่คุณป้าถ้าไม่มาหาผมก็เสร็จแล้ว และอีกคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์นะครับเป็นมะเร็งในตับอะ ถ้าเป็นมะเร็งในตับถ้าไม่มาหาผมก็ตายแล้วตอนนี้ก็ฟื้นแล้ว นี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่อำเภอนาว่านะครับ ตามที่จริงผมไม่รับรักษาคนนะครับนะเพราะผมโดนจับที่หนึ่งแล้ว ตามที่จริงคือผมเนี่ยนะตามที่จริงผมจบแพทย์ตั้งแต่โน่นครับตั้งแต่ ถ้าจบแพทย์ธรรมดาตั้งแต่ยังไม่ถึงพ.ศ. 2500 ยังไม่ถึง แล้วจบปริญญาเอกก็ต้องตอน 2005 จบที่รัสเซีย แล้วทีนี้เราก็ยังไปหลอกปริญญาเอกที่อื่นอีก นั่นแหละแต่มันก็ ไอการเรียนที่ว่าเราเรียนสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราฉลาดกันนะครับไม่ใช่ฉลาดนะ คือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยโอ้โหถูกประเทศมหาอำนาจมันหลอกน่าดูเลย คุณจะจบขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณไม่มีประสบการณ์และคุณไม่ได้ศึกษาธรรมชาติจริงๆคุณจะไม่เจอทางสว่างเลย เนี่ยผมยังเป็นห่วงนะครับเป็นห่วง นะ เรื่องน้ำมันเรื่องอะไรเนี่ย เป็นห่วงมากๆเลยนี่ถ้าเราสมมติว่าให้ใช้พลังงานธรรมชาติเนี่ยให้หมดนะ ผมว่าเราจะช่วยได้เยอะมากเนี่ยผมยังสนใจนะทั้งกังหันลมทั้งอันนี้แล้วก็ไอ้พวกไอ้ อะไรนะที่ว่า เป็นแก๊สออกมานะทำอะไรนะ แก๊สชีวภาพไอ้นั่นนะฮะอันนั้นก็สนใจ คือเราพยายามสอนให้ประชาชนใช้สิ่งธรรมชาติอย่างเงี้ย นะมันก็พิษไม่มี ตามที่จริงผมอยากจะพูดอะไรหลายอย่างแต่บางทีผมก็ไม่ทราบว่าแต่ละคนนี่ มีอะไรอยู่เบื้องหลังกลัวจะไปกระทบกระเทือนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคน พูดตรงไปตรงมาผมเป็นหลานจบลสฤษดิ์ครับ นะครับเป็นหลานจบลสฤษดิ์แล้วก็ทำงานปิดทองหลังพระมาตลอด ปิดทองหลังพระมาตลอด เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ตอนสมัยปี 2504 มาอยู่ดอนครับ ตอนสมัยฐานทัพอเมริกันอยู่ที่นั่น นะครับแล้วเราก็รู้หลายๆอย่างแล้วก็พอก่อนจะจอมพลสฤษดิ์จะเสียชีวิต ผมก็ต้องอยู่ประเทศไทยไม่ได้แล้วต้องหนีไปอีกนะครับ ต้องไป หลอกเรียนปริญญาเอกต่ออีกทั้งๆที่จบมาแล้วนะครับ ถึงจบปริญญาเอกอะไร คนจบสูงๆไม่ใช่บอกว่าฉลาดหรอกครับไม่ใช่ครับ โง่ขนาดหนักเลยครับ โง่ขนาดหนักเลยครับถ้าไม่โง่ครับคิดดูว่าเรียนแพทย์เป็นมะเร็งคิดดูครับ จบปริญญาเอกด้วยแล้วก็สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยดังที่สุดด้วยครับ กลับเป็นมะเร็ง แต่ก็โชคดีว่า ชีวิตของเราเนี่ยนะครับคือไม่ยอมท้อถอย เรารู้ว่าการแพทย์ที่เราเรียนมาเนี่ยมันผิด และมันผิดจริงๆครับโดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่าการแพทย์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ทำไมโรคภัยไข้เจ็บจึงรุนแรงขึ้น เคยลดไหมครับมีโรคอะไรเคยลดไหมครับยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยครับ ไม่ว่าทั้งทางจิตหรือทางกายคนก็ทะเลาะกันมาก โรคภัยไข้เจ็บรุนแรงขึ้นมากโดยเฉพาะโรคมะเร็ง สมัยก่อนปู่ย่าตายายเราโรคเบาหวานนี่แทบไม่มีใครรู้จักเลยสมัยทุกวันนี่แทบทุกบ้านเลยครับเป็น และถามว่าลดลงไหมไม่เคยลดเลยครับ ผมบอกพวกเรานะครับที่ผมกำลังเขียนหนังสืออยู่เนี่ย พันกว่าหน้าแล้วยังไม่จบเลยครับผมเปิดโปงหมดเลยผมมีข้อมูลและมีหลักฐานด้วยครับมีข้อมูลและหลักฐานวันเดือนปีซะด้วยว่าประเทศอะไรทำอะไรอยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย นะครับ คือธุรกิจ ประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันมหาอำนาจเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องเงิน ถูกไหมครับ เงินคืออำนาจ เพราะฉะนั้นการที่จะ หาเงินขึ้นมาวิธีไหนที่จะร่ำรวยที่สุดหาเงินกับคน คือคนนี่หมายถึงว่าเอาผมยกตัวอย่างว่าท่านนี้เป็นมหาเศรษฐีอะ ร่ำรวยมาแต่การเจ็บไข้ได้ป่วย มีเท่าไหร่เสียยอมเสียหมดเลย นี่แหละครับผมบอกเรื่องสุขภาพเนี่ยครับ เป็นอาชีพที่ร่ำรวยที่สุดคืออาชีพของหมอ นะครับอาชีพของหมอครับ แล้วทีนี้อันหมายถึงว่าเรื่องกายนะครับนี่ป่วยเรื่องกายทีนี้เรื่องจิต เมื่อกายป่วยจิตป่วยไหมครับป่วย คนก็ทะเลาะกันเห็นไหมคนทะเลาะกันรุนแรงไหมครับ ซึ่งผมเขียนมาผมเอามาเสียดายเล่มเดียวเอามาให้ท่านอาจารย์อนันต์เนี่ยไอ้นั่นนะครับที่ผมเขียนประวัติความเป็นมาของมนุษย์เนี่ยครับ คนเรายิ่งทะเลาะกันทุกวันนี้ครับ คุณแก้ให้ตายเลยครับคุณเอาไปประหารก็ไม่จบ เพราะคุณไม่ได้แก้ต้นเหตุเลยสักอย่างไม่ได้แก้ต้นเหตุเลย ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับเพราะมีเวลาน้อย มันจะไปกินเวลาของท่าน ว่าการแพทย์เรานี่ผิดไหม สมมติว่าท่านสร้างบ้านเนี่ย ท่านสร้างด้วยอะไรที่จะมาเป็นบ้านเนี่ย วัสดุก่อสร้างถูกไหมครับ รถยนต์ประกอบเป็นรถยนต์ขึ้นมานี่ คืออะไร อะไรพวกอะไรอุปกรณ์ทั้งหลาย และสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เป็น inorganic สำหรับชีวิตนะครับทุกชีวิตเลยแม้แต่มนุษย์ของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยออร์แกนิกอินทรีย์สารอินทรีย์สารคืออาหาร ท่านฟังให้ดีนะครับนี่จะเป็นจุดและท่านจะรู้สึก ว่าการแพทย์ที่เราสร้างโรงพยาบาลมันล้มเหลวไหม เวลารถมันเสียเนี่ยคุณเอาวัสดุก่อสร้างบ้านไปซ่อมรถได้ไหมครับ เวลาบ้านพังเนี่ยคุณเอาวัสดุไอ้อะไรรถมาซ่อมบ้านก็ไม่ได้ และพวกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหมด แต่ร่างกายเราเนี่ยครับ ส่วนประกอบของร่างกายคืออาหารครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณป่วยสิ่งที่เอามาซ่อมคืออาหาร แต่ปรากฏว่าการแพทย์ทั้งหลายทั้งในทั้งโลกเราเนี่ยครับ ส่วนมากเอาอะไรมาซ่อมครับ เอา inorganic อนินทรีย์สาร ซึ่งไม่ใช่เป็นส่วนประกอบของร่างกาย อย่างแอสไพรินอย่างนี้ครับโดยเฉพาะพวกเป็นมะเร็งคีโมทั้งหลายเนี่ย ยาความดันเบาหวานทั้งหลาย เป็นสิ่งที่มาซ่อมร่างกายไหมไม่ใช่ เป็นสารเคมีเอามาระงับอาการแต่ถามว่ามีพิษไหมมีพิษมีพิษแล้วทำไมเอามาใช้ เพราะเป็นนโยบายของประเทศมหาอำนาจ ต้องการให้พวกเราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆเข้าใจไหมครับพอเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเวลา